สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราอยู่กับเกม Cat Mario หนึ่ง นะ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันยากมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะ ซึ่งภาคนี้เป็นประเทศอะไรสร้างก็ไม่รู้นะ ก็จะลองแคสเป็นภาคๆดูนะ มา Enter เริ่มเพื่อเริ่มเกมนะ แล้วไงต่อครับ อ้าว อ้าวเฮ้อ <laughs> แล้วตายเร็วด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็ดเห็ดเห็ดครับ เห็ดเห็ดเห็ดครับ เห็ดเห็ด อ่า โอเค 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 ยังได้อยู่ แต่เลื่อนเมาส์แป๊บนึง หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ อะไรเนี่ย นี่เห็ดนะ อุ้ย อุ้ย อืม อ้ายอ้า เกือบแล้วนะฮะ อ้า นี่กุ้มเลย กุ้มจริงๆนะ มันจะอะไรกันนักกันหนาวเนี่ย มันมีไปถึงภาคสี่ได้ไงวะ มันเล่นยากสักขนาดนี้นะ อุ๊ย บอกว่าตรงนี้จะไม่มีอะไรแล้วนะ อุ๊ย อืม มันทุกทางหรือไงวะเนี่ย อันนี้ก็หนีจังเลยนะ โอ๊ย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 เฟรมเรทร่วง ตอนนี้ เปิดไว้หลายโปรแกรมมากนะ ไม่แต่ตรงนั้นมันยังมีเลยอะ อุ้ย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  อืม อุ้ยแน่แน่แน่ ตัง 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 ติ้งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บเห็ดครับ เก็บเห็ด อ้าว หกครั้งแล้ว ไม่เด็ด ผมเล่นภาคแรกยังขนาดนี้เลย แล้วภาคสี่ผมจะเล่นขนาดไหนกัน นั่งเงินแบบ โอเค โอเค ยังได้อยู่ครับ โอ้ สบาย สบาย ผมมาตรงนี้ต้องมีอะไรไม่ดีแน่ๆเลย ฉะนั้น โดดข้ามมาเลยดีกว่าเลยไหม แล้วมันดักเราด้วย ดูดิ แล้วตรง อื ไอ้บ้า ยากไปไหน ใครมันสร้างวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันสร้างให้คนเล่นหรืออะไรกันแน่ล่ะ โอเคบนนี้นะเราโดดเข้าไป ไม่มีอะไรโผล่มานะ อืม อ้า <laughs> ยากเกินไปแล้วฮะ ยากเกินไปแล้วอุ้ยอุ้ย ตรงนี้สินะนั่นไง เราก็ขึ้นไปบนนี้แล้วก็โดดข้ามไปอย่างนี้ ติดติดติดติง ไป ตรงนี้สินะแล้วก็ ขึ้นมาบนนี้นะแล้วก็โดดข้ามไป ยังไงต่อ ลงแล้วกัน อ่ะ มันมาแต่ไหนวะ โอ้สิบเอ็ดตาแล้ว สิบห้าตาแล้วกัน ก็หลังจากที่เราเครียดนะเรามาลองพูดถึง วันหน้านะว่าผมจะ cast เกมอะไรมั่งซึ่งผมบอกไว้เลยนะว่าผมจะ cast เกม ทุกๆไม่ทุกๆสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอผ่านอันนี้ก่อน ข้ามไปเลยได้ไหมได้ไหมสโล จะผ่านยังไงวะเนี่ยก็ตั้งแต่ วันวาเลนไทน์นะถึงวันที่ ถึงวันพุธนะครับผมจะไม่ได้ cast เกม นานนะ นานเลยแหละ ตั้งกว่า วันพฤหัสนะผมถึงจะได้ cast อีกครั้ง นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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  ข้ามเลยได้ไหม โอเค ผ่านแล้วผ่านแล้วโอ้ยังจะมี เนี่ยผ่านแล้วครับก็ถึงวันพฤหัส กำลังจะผ่าน เชียว ถึงวันพฤหัสนะตอนดึกๆผมถึงจะได้ปล่อยคลิปกัน ให้ดูกันอีกรอบสำหรับใครที่ subscribe แล้วก็ ขอ ขอบคุณด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่ sub ก็ sub ซะนะ <laughs> ถือว่าเป็นการให้กำลังใจผมนะ นะ นะเดี๋ยวเราขอทำแบบสมาธิแป๊บนึงโดดข้ามไปเลยนี่แน่ ข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีนะปลอดภัย ข้ามได้ข้ามได้ไหม อ๋อ <laughs> นะ ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม ไปแล้วนะไปครับไปแล้วสวัสดีครับ